ต้อนรับน้องเคนค่ะ
แม้และถึงแม้วันเวลาผ่านเพียงไหน ฉันนั้นก็พร้อมที่จะไปกับเธอได้สุดทางที่จะมีเธอและฉัน มันก็เป็นเหมือนใจกลางความรู้สึกดีๆ สวัสดีครับสวัสดีครับแหมมีป้ายไฟมาด้วยนะฮะไหนขอเสียงหน่อยแล้ว ถ้าพี่ๆทุกคนเลยนะฮะเหงาเมื่อไหร่เอามือจับหัวเลยครับ พี่จะได้รู้ว่า ยังมีผมอยู่ครับ <laughs> ยังไม่มาอีกวะเนี่ย ศูนย์คะแนน ศูนย์คะแนน ครับ ยังไม่มาอีกนัดผู้หญิงนัดเพลงนี้ทีเลย ไปกินอะไรมาเนี่ยขึ้นตาเลย ผู้หญิงชอบคนเกาหลี สามารถเต้นได้น่าให้อยู่ปึ๊บปั๊บปั๊บเราชื่อต้นน้ำเรียกสั้นๆว่าต้นก็ได้ครับผม ไม่เอา เหมือนตุ๊ดเลย ไม่ work ไม่ work ผู้หญิงชอบคนเรียบร้อย สวัสดีครับผมชื่อต้นน้ำครับเรียกสั้นๆว่าต้นก็ได้ครับ ไม่ work ไม่ work ไม่ work เฮ้ย ผู้หญิงชอบคนตลกตอนนี้มีหนึ่งคนดังๆแอนนาครับ สวัสดี เราต้นน้ำเรียกสั้นๆว่าต้นก็ได้ เดี๋ยวเราจะท่องเสียงให้ฟังปานาปานูหำขางูขาเกี้ยงกา เจอปลาช่องตัวใหญ่เท่าขาทุบหัวมาแกงต้มยำนะนี่แค่ท่อนแรก เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย ว่าแล้วทำไมยุงมันเยอะหลวงพ่อบอกว่าตบยุงตายหนึ่งตัวชกใช้ห้าร้อยชาติไอ้ยาคงไปเกิดเป็นยุงกำหมกแล้วนี่ ไหลจะมาทีเนี่ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยใครโทรมาเนี่ย ฮัลโหลน้องเขาปั้นใช่ไหมจ๊ะ วันนี้ใส่ชุดแสกลายเสือดาวรองเท้าสีชมพูบานเย็นมาแล้วจ๊ะ ฮะหมายความว่ายังไงนะมา นี่ผมไม่ได้จะมาเจอใครง่ายๆเนี่ย แล้วคุณยังมาทำอย่างนี้กับผมอีกเหรอ ได้ งั้นผมขออนุญาตลบคุณออกจาก เฟซบุ๊ก แล้วไม่ต้องโทรหาผมอีกยี่เขาปุ้นเขาปั้นเขาปุ้นเขาปั้นเขาปั้นอย่าให้เจอนะเว้ย โดนดีแน่ซ้อมมาตั้งเยอะไม่ เอ้ย อ้าวเข้าปั้น มาได้ไงวะ ตะกี้ได้ยินอะไรวะ โอเค ได้ยินกันไปด้วยกันเดี๋ยวไป ขอบคุณครับขอบคุณ ครับผม
อ่า
ครับ
น้องเคนน้องเคนเมื่อกี้น้องพ่ออีทเขาล้อเล่นนะที่เขาบอกเขาให้ศูนย์น่ะก็น้องจะไปบอกว่าถ้ารู้สึกว่าตัวเองเหงาให้เอามือจับบนหัวแล้วจะรู้ว่ามีผม
ยังมีผมอยู่
ยังมีผมอยู่แต่พ่ออีทรู้สึกเหงาเอามือจับบนหัวแล้วรู้สึกว่า รู้สึกว่าเหงาอย่างเดิมอีก
ไม่มีใครเลย
เหงากว่าเดิม
ดูพ่อไม่ค่อยพอใจเป็นพิเศษ
ครับผมอ้าวคนต่อไปเลย
อ่ะ